ฆาตกรต่อเนื่องหมายถึงฆาตกรที่จงใจฆ่าเหยื่อมากกว่า 3 คน ฆาตกรต่อเนื่องหญิงจะฆ่าคนใกล้ตัว จะฆ่าเพื่อผลประโยชน์ทางการเงิน ใช้การวางยาพิษมากที่สุดนี่กรณียายแอมนี่ตรงเป๊ะเลยกับงานวิจัยที่เขาทำมาแล้ว สรุปง่ายๆคือนางแอมฆ่าเพราะโลภฆ่าเพราะทรัพย์สิน ทีนี้เรามาดูเรื่องของฆาตกรต่อเนื่องทั้งชายและหญิงระดับตำนานของโลกเลยนะผู้ชมแจ็คเดอะริปเปอร์เป็นฆาตกรต่อเนื่องชายในย่านลอนดอนประเทศอังกฤษชอบฆ่าโสเภณีด้วยการปาดคอคว้านท้องเอาอวัยวะภายในออกไปอีกคดีหนึ่งคือบุญเพ็งหีบเหล็กฆาตกรต่อเนื่องซึ่งก่อเหตุในช่วงปี 2460 เขามีรูปแบบการฆาตกรรมด้วยการใช้ของมีคมสังหารเหยื่อแล้วหั่นศพเหยื่อใส่หีบเหล็กถ่วงน้ำถึงเรียกว่าบุญเพ็งหีบเหล็กแต่เกิดขึ้นมาหลังๆเนี่ยเราก็จะมีคนอย่างเช่นนายสมคิดพุ่มพวงเจ้าของฉายา The Ripper ของเมืองไทยฆาตกรต่อเนื่อง5ศพที่ก่อเหตุฆ่าหญิงสาวหมอนวดนักร้องอย่างโหดเหี้ยมหลังจากที่ติดคุกมาแล้ว14 ปีออกมาก่อเหตุซ้ำอีกในปี 2562 อีกคนหนึ่งชื่อนายไอซ์หีบเหล็กอภิชัยองค์วิสิทธิ์ฆาตกรฆ่าหญิงสาวอย่างน้อย3ศพตกเป็นข่าวโด่งดังในปี 2563 แถวๆฝั่งธนในประเทศไทยท่านผู้ชมครับจะมีฆาตกรต่อเนื่องเป็นชายเป็นหลักที่เป็นข่าวแต่ก็ไม่ใช่ว่าประเทศไทยจะไม่มีฆาตกรต่อเนื่องเป็นผู้หญิงไปเสียทีเดียวล่าสุดกรณีของแอมสรารัตน์รังสีวุฒิพรอายุ 36 ปีในช่วงไม่กี่ปีมานี้สังหารเหยื่อนับ10รายใช้ยาพิษไซยาไนด์ได้ฉายาว่าแอม ไซยาไนด์ถ้ากรณีทั้งหมดหากพิสูจน์ว่าแอมวางแผนจงใจลงมือสังหารเหยื่อจริงๆเธอจะต้องติดอันดับฆาตกรหญิงต่อเนื่องเข้าข่ายว่ามีความอำมหิตติดอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวฆาตกรต่อเนื่องมีพฤติกรรมยังไงข้อมูลเว็บไซต์จากห้องสมุดสุขภาพจิตของกระทรวงสาธารณสุขอธิบายลักษณะของฆาตกรต่อเนื่องหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า serial killer อ้างคำนิยามของอเมริกาคือ FBI เขาหมายถึงว่าฆาตกรที่ฆ่าคนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อสนองความต้องการหรือความพึงพอใจทางจิตใจมีช่องว่างเว้นระหว่างเหยื่อแต่ละรายซึ่งต่างกับฆาตกรหมู่ที่จะสังหารบุคคลหลายๆคนในคราวเดียวกันก็คือฆาตกรต่อเนื่องจะฆ่าคนหนึ่งแล้วทิ้งเอาไว้อีกสักเดือน2เดือนเขาโผล่ไปฆ่าคนหนึ่งหรือบางทีอาจจะ6เดือนฆ่าคนหนึ่งตำรวจในต่างประเทศอเมริกามีนักวิจัยที่ศึกษาความแตกต่างระหว่างฆาตกรต่อเนื่องหญิงและฆาตกรต่อเนื่องชายเอาไว้อย่างน่าสนใจคนทำงานวิจัยนี้ชื่อมาริสาเอ แฮร์ริสันและซูซาน เอ็ม ฮิวจ์ผู้ชายที่เป็นนักวิจัยชื่อจอร์แดน ก็อตในปี 2562 พวกเขาทำงานวิจัยชื่อความแตกต่างระหว่างเพศในฆาตกรต่อเนื่อง Sex Differences in Serial Killers ซึ่งเป็นการศึกษาข้อมูลกรณีฆาตกรต่อเนื่องในอเมริกาในห้วงระยะเวลา 150 ปีกว่าตั้งแต่พ.ศ.
1399 ถึง 2552 แบ่งเป็นข้อมูลฆาตกรต่อเนื่องเพศชาย 55 ราย ฆาตกรต่อเนื่องเพศหญิง 55 ราย ตีพิมพ์ในวารสาร Evolutionary Behavioral Science ฉบับที่ 13 งานวิจัยระบุรายละเอียดที่น่าสนใจมากท่านผู้ชมครับ งานวิจัยระบุว่าฆาตกรต่อเนื่องหมายถึงฆาตกรที่จงใจฆ่าเหยื่อมากกว่า 3 คน โดยมีระยะเวลาว่างเว้นช่วงในช่วงการฆ่า แต่ละคนอย่างน้อย 1 สัปดาห์ บทความนี้พยายามใช้กรอบแนวคิดจิตวิทยาวิทยาการ Evolutionary Psychology ในการทำความเข้าใจฆาตกรต่อเนื่อง โดยอธิบายตัวแบบผู้ล่าคือ Hunter ผู้เก็บเกี่ยวคือ Gatherer ของฆาตกรต่อเนื่อง ข้อสรุป 4 ประการใหญ่เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างฆาตกรชายและฆาตกรหญิง ที่ผมเห็นว่ามีความน่าสนใจอย่างนี้ครับ ข้อที่ 1 ตามทฤษฎีวิวัฒนาการฆาตกรต่อเนื่องชายเป็นผู้ล่า ในขณะที่ฆาตกรต่อเนื่องหญิงเป็นผู้เก็บเกี่ยว บ่อยครั้งที่ฆาตกรต่อเนื่องชายจะฆ่าคนแปลกหน้าที่ตนลอบมอง ฆาตกรต่อเนื่องชายจะชอบเดินทางออกไปไกลๆเพื่อไปล่าหรือฆ่า 2 ในทางตรงกันข้ามฆาตกรต่อเนื่องหญิงจะฆ่าคนใกล้ตัว เพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในสถานที่คุ้นเคยหรืออาศัย อันเป็นไปตามวิวัฒนาการของมนุษย์ผู้ชายที่ออกไปล่าสัตว์มาเป็นอาหารบริโภค ขณะผู้หญิงเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหาร ประมาณกันว่า 95% ของเวลาในประวัติศาสตร์ มนุษย์ใช้ตัวแบบผู้ล่าผู้เก็บเกี่ยว เพื่อทำให้ความเกิดความอยู่รอดอย่างสูงสุด อันส่งผลถึงพฤติกรรมในปัจจุบัน ข้อที่ 3 ทั้งนี้ฆาตกรต่อเนื่องหญิงจะฆ่าเพื่อผลประโยชน์ทางการเงิน ซึ่งเหมือนยายแอม ขณะที่ฆาตกรต่อเนื่องชายจะฆ่าเพื่อการมีเพศสัมพันธ์ ฆาตกรต่อเนื่องชายฆ่าเป็นนักล่าเพื่อแสวงสุข โดยการลักลอบแอบมองเหยื่อที่ไม่คุ้นเคยเพื่อความสำราญใจทางเพศทำให้เหยื่อตื่นตระหนกกลัว ชอบเดินทางไกลเพื่อไปล่าเหยื่อ อาจจะมีพฤติการธรรมชาติและซาดิสทรมานเหยื่อทำให้เหยื่ออับอายทำให้เหยื่อเจ็บปวดมาก ก่อนจะลงมือข่มขืนเหยื่อแล้วฆ่า มีผู้หญิงอายุน้อยๆยังสาวมักเป็นเหยื่อของฆาตกรต่อเนื่องชาย ฆาตกรต่อเนื่องหญิงเป็นผู้เก็บเกี่ยวโดยฆ่าคนคุ้นเคยและคนใกล้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รู้จักดีได้ดูแลมีความสัมพันธ์ด้วยฆาตกรต่อเนื่องหญิงจะฆ่าแม้กระทั่งเด็กเล็กๆหรือคนแก่ที่ตนเองเคยดูแลเลี้ยงดูอยู่ นอกจากนั้นฆาตกรต่อเนื่องหญิงมักจะอาศัยอยู่ที่เดียวที่คุ้นเคยไม่มีการลอบมองเหยื่อฆาตกรต่อเนื่องหญิงยังฆ่าสามีเพื่อผลประโยชน์ทางการเงิน เช่นฆ่าเพื่อเงินกรมธรรม์ประกันชีวิต แล้วไปแต่งงานกับผู้ชายคนใหม่ในภายหลัง ข้อที่ 4 การศึกษาวิจัยชิ้นนี้เป็นการวิเคราะห์เอกสารจากข่าวที่เสนอในสหรัฐอเมริกา โดยเลือกข่าวฆาตกรต่อเนื่องหญิงมาจับคู่กับฆาตกรต่อเนื่องชายที่มีอายุไล่เลี่ยกันเมื่อเวลาลงมือฆ่าเพื่อให้เปรียบเทียบสถิติและตัวเลขได้ฆาตกรต่อเนื่องชายฆ่าคนแปลกหน้า มากกว่าฆาตกรต่อเนื่องหญิงถึง 6 เท่า ในขณะที่ฆาตกรต่อเนื่องหญิงฆ่าคนคุ้นเคยเป็น 2 เท่าของฆาตกรต่อเนื่องชายฆาตกรต่อเนื่องหญิงยังมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดการแต่งงานกับเหยื่อคือเมียฆ่าผัวแล้วยังพบว่าฆาตกรต่อเนื่องหญิงฆ่าคู่สมรสตัวเองมากกว่าฆาตกรต่อเนื่องชายเป็น2เท่าท่านผู้ชายครับน่ากลัวนะครับท่านผู้ชายทำอะไรก็ตามนะฮะอย่าทำให้เมียต้องเสียใจและเกิดอาการคลุ้มคลั่งนี่ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับฆาตกรต่อเนื่องชายชอบลอบมองเหยื่อก่อนลงมือฆ่ามากกว่าฆาตกรต่อเนื่องหญิงและชอบออกไปฆ่าเหยื่อนอกรัฐที่เกิดเหตุนอกสถานที่นอกพื้นที่ในรัฐต่างๆอเมริกาเหมือนกับถ้าอยู่ราชบุรีจะไปฆ่าคนที่อุดรธานีก็ได้นอกจากนี้ฆาตกรต่อเนื่องชายยังมาจากชนชั้นเศรษฐกิจที่ต่ำกว่าในขณะที่ฆาตกรต่อเนื่องหญิงมักจะมาจากชนชั้นกลางฆาตกรต่อเนื่องชายมีระดับการศึกษาที่ต่ำกว่าฆาตกรต่อเนื่องหญิงอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นบุญเพ็งหีบเหล็กนะฮะไม่เหมือนยายแอมซึ่งเรียนจบปริญญาตรีราชภัฏนครปฐมแรงจูงใจในการฆ่าฆาตกรต่อเนื่องชายส่วนใหญ่คือเพศสัมพันธ์ขณะที่แรงจูงใจของฆาตกรต่อเนื่องหญิงคือผลประโยชน์ทางการเงินฆาตกรต่อเนื่องชายฆ่าเหยื่อเป็นจำนวนมากกว่าฆาตกรต่อเนื่องหญิงโดยนักฆ่าเหยื่อเพศหญิงมากกว่าขณะที่ฆาตกรต่อเนื่องหญิงลงมือฆ่าได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงไม่สำคัญขอให้ได้เงินมาได้รับผลประโยชน์นอกจากนี้ฆาตกรต่อเนื่องชายมักจะฆ่าผู้ใหญ่และแทบจะไม่ฆ่าเด็กแตกต่างกว่าฆาตกรต่อเนื่องหญิงค่อนข้างมากที่จะฆ่าแม้กระทั่งเด็กหรือแม้กระทั่งลูกของตัวเองฆาตกรต่อเนื่องชายมีปัญหาสุขภาพจิตมากกว่าฆาตกรต่อเนื่องหญิงมักจะใช้วิธีการฆ่าโดยทำให้ขาดอากาศหายใจในขณะซึ่งฆาตกรต่อเนื่องหญิงใช้การวางยาพิษมากที่สุดนี่กรณียายแอมนี่ตรงเป๊ะเลยกับงานวิจัยที่เขาทำมาแล้ววิธีการนี้น่าจะเกี่ยวโยงกับความแตกต่างทางธรรมชาติและความแข็งแกร่งทางร่างกายและสรีระระหว่างเพศชายและเพศหญิงศาลมักจะพิพากษาประหารชีวิตฆาตกรต่อเนื่องชายมากกว่าฆาตกรต่อเนื่องหญิงอย่างไรก็ตามข้อจำกัดในการศึกษานี้จากอเมริกาไม่ได้เปรียบเทียบลักษณะนิสัยทางจิตวิทยาโดยตรงเพราะเป็นข้อมูลที่ไม่มีในข่าวซึ่งในอนาคตควรศึกษาความแตกต่างระหว่างเพศของฆาตกรต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาการฮอร์โมนหรือความเครียดทางเศรษฐกิจหรือการทำงานของระบบประสาทสำหรับประเทศไทยแล้วจะมีความแตกต่างระหว่างฆาตกรต่อเนื่องหญิงและฆาตกรต่อเนื่องชายหรือไม่นั้นเป็นประเด็นที่น่าค้นคว้าศึกษาเช่นกันในกรณียายแอมนี่ชัดเจนยายแอมฆ่าด้วยยาพิษแต่ฆาตกรต่อเนื่องชายไม่ว่าจะเป็นบุญเพ็งหีบเหล็กหรือไอซ์หีบเหล็กนั้น ฆ่าด้วยอาวุธและมีการข่มขืนประเด็นครับเบื้องต้นเมื่อพิจารณากรณีแอม ไซยาไนด์ซึ่งเป็นเหตุสะเทือนขวัญอย่างยิ่งเพราะตั้งแต่ผมเกิดมา70กว่าปีมาแล้วไม่เคยได้ยินกรณีฆาตกรต่อเนื่องในประเทศไทยที่โหดเหี้ยมอำมหิตโดยมีลงการลงมือสังหารผู้คนมากมายขนาดนี้มาก่อนท่านผู้ชมครับเหมือนอย่างที่ผมพูดไปว่ากรณีฆาตกรรมต่อเนื่องของยายแอมคนไทยผู้หญิงอายุ36ปี ล่าสุดคือมีหลักฐานเชื่อมโยงเหยื่อหลายสิบรายนั้นเป็นเรื่องโด่งดังไม่เฉพาะในไทยต้องถือว่าเป็นกรณีระดับโลกและน่าจะเข้าข่ายกรณีฆาตกรรมต่อเนื่องฆาตกรรมซ่อนเงื่อนที่ซับซ้อนมากที่สุดกรณีหนึ่งทั้งนี้ FBI หรือสำนักงานสอบสวนกลางอเมริกานิยามคำว่าฆาตกรรมต่อเนื่องคือบุคคลที่ก่อคดีฆาตกรรมตั้งแต่2คดีขึ้นไปอย่างไรก็ตามตามข้อมูลที่อ้างอิงจากวิกิพีเดียระบุว่าพบเลยว่าอเมริกามีรายงานสถิติฆาตกรรมต่อเนื่องจำนวนมากที่สุดกว่า 3,200 คนตามด้วยประเทศต่างๆเช่นอังกฤษแอฟริกาใต้แคนาดาอิตาลีญี่ปุ่นและเยอรมนีผมจะยกตัวอย่างคดีดังของโลกให้ฟังนะฮะคดีแรกผมเคยพูดไปแล้วคือตำนานแจ็คเดอะริปเปอร์พ.ศ. 2431 เกิดคดีฆาตกรรมสยองขวัญต่อเนื่องตลอด 3 เดือนในย่านอีสต์เอนด์ของกรุงลอนดอนหญิงโสเภณีอย่างน้อย 5 รายถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมด้วยมีดชำแหละหั่นศพเหยื่ออย่างเหี้ยมโหดทว่าตำรวจอังกฤษในยุคนั้นไม่สามารถจับตัวคนร้ายและคลี่คลายคดีได้ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานปริศนาที่ยังคงเขย่าขวัญถูกเล่าขานไปทั่วโลกจัดว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ชั่วร้ายที่สุดคนหนึ่งในรอบ 135 ปีที่ทิ้งให้เป็นปริศนาท่านผู้ชมว่าใครเป็นคนฆ่าคนที่2คือนายซามูเอล ลิตเติ้ลฆาตกรต่อเนื่องโหดที่สุดของอเมริกา 7 ตุลาคม 2562 สำนักงาน FBI ยืนยันว่านายซามูเอล ลิตเติ้ลนักโทษวัย 79 ปีเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่สังหารเหยื่อมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศก่อเหตุฆาตกรรมมาแล้วถึง 93 ครั้งฆ่าคนตายมา 93 ครั้งในรอบ 3-40 ปีที่ผ่านมา FBI วิเคราะห์ทำให้เชื่อได้ว่าคำสารภาพของนายลิตเติ้ลนั้นเชื่อถือได้เขาจำรายละเอียดส่วนใหญ่ได้แม่นยำถึงแม้จะจำวันเกิดเหตุไม่ได้เขาจะเลือกเหยื่อที่อ่อนแอส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงสีผิวโสเภณีหรือคนติดยานายลิตเติ้ลไม่ได้มีวิธีสังหารที่แน่ชัดไม่เหมือนยายแอมเหยื่อบางรายถูกวินิจฉัยว่าผิดเสียชีวิตเพราะเสพยาเกินขนาดหรืออุบัติเหตุบางศพยังหาไม่พบนายลิตเติ้ลวาดภาพเหยื่อของเขาซึ่ง FBI นำมาเผยแพร่โดยหวังว่าจะสามารถระบุตัวตนของพวกเขาได้ 3 คดีน่าขนลุกแม่ม่ายดำญี่ปุ่นวางยาพิษเหยื่อต่อเนื่องเธอชื่อชิซาโกะคาเออิวัย 74 ปีใช้สารพิษไซยาไนด์ฆ่าคนและถูกศาลตัดสินประหารชีวิตตอนนั้นเธออายุ 67 ปีที่ถูกจับกุมและในเวลาต่อมาถูกตัดสินว่าฆ่าคู่ชีวิตผัวตัวเองเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์สินเงินทองทำให้เธอกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องเธอถูกสื่อตั้งฉายาว่าแม่ม่ายดำ Black Widow เนื่องจากพฤติกรรมของเธอคล้ายกับแมงมุมแม่ม่ายดำตัวเมียจะฆ่าคู่มันหลังจากที่มีการผสมพันธุ์กันแล้วตลอดช่วง 20 ปีที่ผ่านมาซิชาโกะคาเคฮิได้ผลประโยชน์รวมกันแล้ว 800 ล้านเยนราวๆ 223 ล้านบาทจากเงินประกันและทรัพย์สินอื่นๆที่เธอได้รับหลังจากสามีและคู่รักของเธอทั้ง 7 คนเสียชีวิตอย่างเงื่อนงำนางเคฮิในปี พฤศจิกายน 2557 ถูกจับกุมที่เกียวโต ถูกศาลชั้นต้นตัดสินประหารชีวิตโดยการแขวนคอ เธออุทธรณ์คำพิพากษา อ้างว่าภาวะสมองเสื่อม คล้ายๆกับคดียายแอมตอนนี้ที่ทนายยายแอมกำลังจะใช้หลักการดำเนินคดีต่อสู้คดีว่าสมองเสื่อม ในที่สุดศาลฎีกาโอซาก้าปฏิเสธคำอุทธรณ์ของเธอและยืนยันคำพิพากษาประหารชีวิตในเดือนกันยายน ผู้ที่ทำคดีของนางแอมนี้ก็พูดชัดเจน หลังจากที่ตรวจสอบพฤติกรรมทุกอย่างแล้ว รวมไปจนถึงปรึกษากับจิตแพทย์ ระดับเป็นอาจารย์มหาลัยและนักวิจัย ทุกคนยืนยันว่านางแอมไม่ได้สมองเสื่อม สรุปง่ายๆ คือนางแอมฆ่าเพราะโลภฆ่าเพราะทรัพย์สินฆาตกรรมต่อเนื่องอีกรายเป็นคนญี่ปุ่น ชื่อนางคานาเอะคิจิมะ หรือที่รู้จักในนามแม่ม่ายดำแห่งยุคอินเทอร์เน็ต เธอถูกตำรวจจับและศาลพิพากษาว่าเธอมีความผิดฐานฆ่าคน 3 คนและอีก 1 คนพยายามปี 2553 เธอพบกับเหยื่อเธอทางผ่านเว็บไซต์หาคู่ทางอินเทอร์เน็ต เธอมักจะสร้างภาพให้เป็นผู้หญิงไฮโซ มีรสนิยมค่อนข้างสูง ใช้เงินเป็นเบี้ย ประกาศว่าตัวเองอยากเป็นเจ้าสาวคนดีๆสักคน สาเหตุที่เธอมีข่าวดังทั่วโลก เพราะว่าแม่ม่ายดำคิจิมะ ใช้วิธีการต่างๆ ในการสังหารเหยื่อเธอ ใช้วิธีการอย่างไรท่านผู้ชม เธอแอบวางยานอนหลับปล่อยให้เหยื่อถูกรมควันพิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์ในรถเช่า เป็นวิธีคนญี่ปุ่นนิยมฆ่าตัวตายในขณะนั้น 2 เธอใช้ยาไซยาไนด์เหมือนยายแอมวางยาสามี บางกรณีเธอคอยจุดไฟเผาบ้านของผัวหรือเหยื่อขณะที่นอนหลับสุดยอดท่านผู้ชม นางคิจิมะถูกตำรวจจับกุมในปี 2552 หลังจากเหยื่อรายที่ 4 อายุ 41 ปีรอดชีวิตจากการพยายามรมควันพิษคาร์บอนมอนอกไซด์ในรถยนต์ เธอถูกตัดสินประหารชีวิตในปี 2555 มีประเด็นหนึ่งท่านผู้ชมที่เธอให้การไว้ในชั้นศาล เธอพูดอย่างนี้ท่านผู้ชม ฉันมีชีวิตหรูหรามาตั้งแต่เด็ก และฉันก็รับไม่ได้หากชีวิตจะตกต่ำลง เพราะฉะนั้นทางที่ดีสุดสำหรับฉันคือการหาใครสักคนที่สามารถช่วยเหลือฉันได้เรื่องเงินได้ ยิ่งกว่านั้นท่านผู้ชมครับ ยังมีเรื่องแปลกแต่จริงของนางคิชิมะ ระหว่างถูกจำคุกเธอยังแต่งงานนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อายุ 60 ปีหลังจากทั้งคู่ติดต่อผ่านจดหมาย 10 ครั้ง จดหมายครั้งที่ 11 เธอถามผู้ชายคนนั้นว่าจะเป็นคนรักของเธอได้หรือไม่ 2 วันต่อมาเขาเขียนว่าตกลงการแต่งงานได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการในวันที่ 2 มีนาคม 2558 ท่านผู้ชมครับอย่างไรก็ดีเรื่องที่น่ากังวลในโลกออนไลน์คือการรับข้อมูลแบบซ้ำๆอาจทำให้เกิดความชาชินต่อสถานการณ์หรือจินตนาการพฤติกรรมต่อความรุนแรง หรือเกิดการเลียนแบบความโหดรุนแรงของการฆาตกรรมที่จะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว จากการเสพข่าวที่ขาดสติ จนดูเหมือนความรุนแรงโหดร้ายอยู่ใกล้ตัวมากท่านผู้ชมครับสิ่งเหล่านี้สามารถนำไปสู่ความหวาดระแวงคนใกล้ชิดและคนรอบข้าง กลัวเหตุการณ์จะขึ้นกับตนเองกลายเป็นความตระหนกส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล หรือมองเห็นการก่อเหตุใดๆเช่นนี้เป็นต้นแบบและใช้เป็นทางเลือกในการแก้ปัญหาชีวิตของตัวเอง